เจ๊ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศของเราช่องตาอู
บรรยากาศยังเงียบเหงาอยู่ท่านมีคน
บ่ผู้นี้เดซื้อมาอย่างไรผู้นี้
น้องปูน่า
น้องปูนา
จ้า
ลูกสาวบ่หรือหลาน
สาวลูกสาว
ปูนาขาเกอยู่บ่ปูนานี่มาซอยแม่ขายบ่
แม่น
มาสามมือเลยบ่
มึงมาบางที
บางทิศ
ที่ละเทือ
เอ้า
ทีละเทื่อ
เขาโรงเรียนเด็ก
โอ้ยน้องปูนายังเฮียนอยู่บ่เดินเข้ามาเลิกๆครับพี่น้องเดินเข้ามาเลิกๆเลยทางในสบายดี
โดยสบาย
อันนี้น้องอีหยัง
ชื่อแดง
น้องแดงมาคู่อาทิตย์บ่
ทุกอาทิตย์
อันนี้ห้านเฮาเลยวะ
แม่น
โอ้น้องแดงมาขายเองเลยมาขายเองจันทร์พุธศุกร์โอ้สบายดีทางในซอยนี่ก็มีแม่ค้างามๆเนาะหลาย
ข้อยมาแต่ไทยนี่ข้อยอยากกินเบียร์
ๆเออ
ข้อยบ่มีหม้องนั่งหรือว่าจั่งใดจักก็อย่าดอกข้อยอยากหาหม้องนั่งก็มากินร้านเจ้าโนะเจ๊น้อย
อ่า เออ
แต่ว่าบ่ได้กินแต่เบียร์
ซื้อกับข้าวมาเฮ็ดก็ได้
เออ กับข้าว
อืมแล้วเฮ็ดให้พร้อม
เฮ็ดให้พร้อม
เฮ็ดกับข้าวได้
อืม
เฮ็ดกับข้าว
ก็บ่ได้ว่าก็ยังบ่ได้ถามหยังอยู่
ก็บัดทีนี้เราก็มีของแบบนั่นนี่มาติดไม้ติดมือมากินเฮ็ดกินอยู่นี่ก็ได้
ความหักมากลุ่มๆคือกระซุ่มงุ่มหัวความหักมาพ่อๆคือกระท้องงุ่มไว้สาวตาบตาบแล้วตาบอีก
ไป
แม่น
เจ้ามาขายหยังวะนี่ฮะ
ฮะ
เจ้ามาขายหยัง
มาดอง
อันนี้ผู้สาวผู้สาว
ตอนนี้แม่บ่แม่นผู้สาวเด้อแม่เฒ่าโลด
แม่เฒ่าโลดบ่ติ
แม่เฒ่า
ผู้สาวบ้านใดคือมาเฮ็ดไปลายอยู่แท่นออันนี้นักท่องเที่ยวคนไทยหรือคนลาวน้อนี่ก็ว่ามาสิเอาหยังแน่มื้อนี้
คนไทยออก
ขี้โปมคุณแม่มาถามขี้โปมบ่
แม่น
ว้ายบ้านเฮาบ่มีบ่แม่
แม่คอยไปขุดบ่ได้
<laughs> สบายดีลูกสาวอยู่ดีมีแฮงบ่อันนี้น้องหยังน้องแพรบ่มาขายเครื่องซอยแม่ช่องทางด้านหลังของตลาดช่องตาอูนะครับก็สิมีบรรยากาศแบบนี้ล่ะให้เราได้เห็นกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับพอได้ถามพอได้ไทยเป็นเรื่องราวกันไปนะพากันย่างเลาะมาเบิ่งบรรยากาศแบบว่าทางหลังทางหลังจักหน่อยนึงจะมีแม่ค้าน้อยนะครับมาขาย
หลายๆคนจะบ่เคยมาแถวนี้เลย
บ่ค่อยมาดอกบ่ค่อยมา
บางคนนี่บ่ มา
อืมอันนี้เป็นร้านอาหาร
ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากกินข้าวกินน้ำก็มากินได้ข้างหลังนี่ก็เป็นของปงของปลาบ่นั่นเนาะพอได้กินอยู่
กินได้ แม่น พอได้แซ่บอยู่ตำบักหุ่ง
แต่ว่าเราก็บ่สิสามารถที่ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เบิ่งได้
แม่นครับถ่ายบ่ได้บ่ให้ถ่ายเพราะว่ามันสิยาก
ไปเอาตำบักทั่วค่ะ
นี่บักทั่วนี่สำบายนี่เนาะ
สบายดี
ถ่ายเป็นโลดถ่ายตำบักถั่ว
ฟาดเข้าไปโลดดิยำเข้าไปโลดดิตำเข้าไปโลด
ไปเจะฟ้าของงานหันนะ
เออเออเออ
ถ่ายแต่ของหา
ถ้าตำทั่วเรื่องอยู่
เอ
นี่ถ่ายนางเอกนี่ได้อยู่บ่นี่
อบักทั่ว
ได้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 
พี่น้อง
โอ้ยิ้มเปื่อยๆหอมยาสูบมาก
อ้ายเราตำบักทั่วสู่กินได้นี่
เป็นตาเสีย
บักทั่วปีไว้
เลยครับ
ตัวปีดิตัวบ้านเฮาดิ
อืม แซ่บเสยแล้ว
ชื่อคนนี่บ่ ตัวนี่เด้
แม่ค้าน้อย
มาเว้าแต่ว่า
อยากอายก็
เออ
ชื่ออย่างนี้น่ะ
ข้อยมาสัมภาษณ์ผู้สาวน้อยข้อยสัมภาษณ์ผู้สาวใหญ่พี่โลด
กูน่ะเออสัมผัสผู้สาวใหญ่สิ
ปูครับเรียกว่าปูหน้าครับ
เจ๊ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศของเราช่องตาอู
บรรยากาศยังเงียบเหงาอยู่ท่านมีคน
บ่ เอาหยังมาขายมื้อนี้
ขายหลายอย่าง
พ่อกับแม่ครับ
อืม ประเภทว่าของขายก็คือ
แม่นเครื่องสำอาง
ของใช้เครื่องสำออกสำอาง
ของงามของสวย
จะได้อย่างบ่ได้
เว้าง่ายๆว่าผู้ใดมักสวยมักหล่อ
มีอะไร สวยเด้ อมาทาง
มาหาเจ้เลา เจ้ชื่อว่าจั่งใด
ซื้อแล้ว
ฮะ
ซื้อแล้ว
แวว แววตาแววใจ
แววตาแววใจ
อื้อหือ คนชื่อแววนี่งามซุคนเนาะ
อืมงามอยู่ตัวละ
ติ <laughs> เออ ได้การอยู่ดอกเจ้ข้อย อืม ตลาดช่องตาอูเนาะ
มุ้ยไปหยองก็หยองเองที่เนาะ
อาทิตย์หนึ่งมาจักมื้อ
สาม
สามมื้อ มีมื้อหยังแหน่
มันจันทร์มันพุธมันศุกร์
จันทร์พุธศุกร์ ได้พ้อเจ๊แววโลดคันมานี่
แม่นพอโดดขั้นมานี่มันพอโดดขั้นไปทางอื่นมันบ่พอ
อ้าว บ่พ้อ ผู้นี้เด้ชื่อว่าจั่งใดผู้นี้
น้องปูน่า
น้องปูนา
จ้า
ลูกสาวบ่หรือหลาน
สาวลูกสาว
ปูนา ขาเกอยู่บ่ <laughs>
ปูน่าอยู่
ปูนาปูนา เอาถามซะก่อนยืนอยู่นี่ล่ะ ปูนานี่มาซอยแม่ขายบ่
แม่น
มาสามมื้อเลยบ่
มึงมาบางที
บางทิศ
ที่ละเทื่อ
เอ้า
ทีละเทื่อ
เขาโรงเรียนเด้
โอ้ น้องปูนายังเรียนอยู่บ่
โดย
จักอายุจักปีล่ะ
สิบสาม
สิบสามแล้วอยู่ ป.ใดล่ะ
อยู่ ม. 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 สอง
ม.สองล่ะ
แม่น
สิฮอด ม. ม.เจ็ดน่ะ หรือสิเรียนฮอด ม.แปด
ยังบ่ทันฮอด
<laughs> เบิ่งซะก่อนบ่ เบิ่งตัวจริงเนาะ <laughs> ฮอดอยู่ดอก เบิ่งหน้าเลาคือสิมักเรียนอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่นเนาะ
นี่ฮ้องแม่แล้วเด้บัดทีนี้
เออห้องแม่เด้
เห็นน้องปูนาแล้วฮ้องแม่แล้วเด้บัดทีนี้บ่ได้ฮ้องเจ้แล้วเด้บัดทีนี้
เออเห็นลูกสาวในห้องแม่เด้อเด้อ
อืม อืม แม่เฒ่าแล้วเด้บัดทีนี้ อันนี้เด้พ่อเฒ่าบ่นี่
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
ตำบักแตง ตำบักถั่ว สนั่น มีฮอดตำบักกล้วยไปเด้ของเรา
ตำบัวปิ้งกบ
ตำบักถั่วปิ้งกบ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ สุดตำบักถั่วปิ้งกบนี่ เรามานั่งกินข้าวเหนียวจักกล่องหนึ่งนี่สิเบิดเงินประมาณจักกีบ
คันกินได้ก็เบิดได้คันกินน้อยก็เบิดน้อย
บ่ เราถามนี่นะนี่ หนึ่งตำบักถั่วครกหนึ่ง ปิ้งกบไม้หนึ่ง ข้าวเหนียวกล่องหนึ่งซี้นะ
ตำบักถั่วก็ห้าสิบบาทปิ้งกบหันบ่ฮู้ว่าโลเท่าใดเฮาซื้อมากินเด้
ซื้อมาปิ้งให้เลยบ่ โอ้ มานั่งกินอยู่นี่เราสั่งได้
แม่น
เราไปซอกหามาให้ก็มาปิ้งให้กินเลย โอ้ยได้การแบบนี้ มีชื่อร้านอยู่บ่ร้านเราน่ะ
ฮะ
ร้านเจ๊แววโลดเนาะ
แม่นหัน
ร้านเจ๊แววเด้อพี่น้องเด้อ
ใครอยากไปมามา
อยู่ที่บริเวณด้านหลังนะครับ ของตลาดซ่องตาอูนะครับ เดินมาโลดนะครับ นี่ทางหลังนี่นะครับเด้อ
คือว่าก็ยันบ่ได้ขายเด้
อืม มามามา
สั่ง
นี่ มีพี่ผู้สั่งว่าง่ายว่า ถ้าเราอยากกินอาหารประเภทพื้นบ้านนะครับ อาหารพื้นบ้านหรือว่าอาหารพื้นถิ่นนะ เราสั่งโลดสั่งเจ๊แวว เดี๋ยวเราไปสรรหามาให้แซ่บ
ได้ราคาเป็นกันเอง
เออ ราคาเป็นกันเองเด้อบ่แพงเด้อ รับรองเลยว่าแซ่บ
จ้าแซ่บ
อืม แซ่บเจ๊แววเฮ็ดให้กิน
จะกินฮอดดอก
แซ่บๆรับรองว่าคิดฮอดแน่นอนเราว่า มีหนังเค็มด้วยนะ บักหุ่งน้อยก็มี ขายถูกๆเลย นี่ก็ห้านค้าคือกันนะครับ หลายห้านอยู่แถวนี้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตลาดซ่องตาอูเด้อครับเด้อ ก็ว่าง่ายๆว่ามีทั้งแม่ค้า มีทั้งพ่อขาย มีทั้งคนไปคนมานะครับ มาขายเครื่องขายของก็มากินอาหารอยู่นี่ได้นะครับ แวะมาได้เลย เดินเข้ามาเลิกๆครับพี่น้อง เดินเข้ามาเลิกๆเลยทางใน ทางหลังตลาดซ่องตาอูก็จะมีร้านอาหารข้าวผัด เพิ่นขายอยู่บ่นี่ข้าวผัดนี่เซาขายล่ะ โอ้ ข้าว ข้าวผัดบ่มีขายแล้วครับ แต่ว่าเครื่องดื่มยังพอได้ขายอยู่
อยู่ร้านเทิงนั้นมี
เครื่อง เครื่องดื่มแล้วก็มีแนวลมปอดนะ แต่ที่คักกว่าลมปอด เครื่องดื่มเสื้อผ้าหน้าแพรก็ว่าแม่นแม่ค้าคนงามนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
โดย สบาย
อันนี้น้องอิหยัง
ชื่อแดง
น้องแดง
แม่น
มาคู่อาทิตย์บ่
ทุกอาทิตย์
อันนี้ร้านเราเลยวะ
แม่น
โอ้ น้องแดงมาขายเองเลย
มาขายเอง
มาขายเอง จันทร์พุธศุกร์
แม่น ในอาทิตย์หนึ่งมาอยู่สามเทื่อ
จันทร์พุธศุกร์ หลังจากจันทร์พุธศุกร์แล้ว อังคาร พฤหัส เสาร์อาทิตย์ไปไส
คืออยู่บ้าน
อยู่บ้านใด
อยู่สุขุมะ
สุขุมานี่บ่ เอ้า เมื่อวานเจ้าก็อยู่สุขุมาบ่ เจ้าได้ไปตลาดสุขุมาบ่
ไปอยู่
เมื่อวานนี่ได้ เฮาว่าอยู่ เฮาเห็นเจ้าคุ้นๆอยู่เดะ เฮาอยู่ตลาดหั้นน่ะเมื่อวานนี่
แม่นบ่
อืม โอ้ แสดงว่าคันอยู่บ้านนี่เฮ็ด เฮ็ดเวียกหยังขายเครื่องอยู่บ่
ก็ขายปกติ
ขายคือกัน อยู่บ้านหั้นใด ขายหยัง
จำพวกเหล้าเบียร์อิหยัง
โอ้ เป็นประเภทเครื่องดื่มของใช้ของสอยนี่บ่
แม่น
อืม มีลูกจักคนแล้วเนี่ย
บ่ทัน
ฮะ
บ่ทันมี
เอ้ย กำลังสิแซวลุงปีเตอร์แม่นบ่ เอฟ ซี ว่าบ่จักความถามก็เลยถามว่ามีลูกจักคนแล้ว น้องเพิ่นก็เลยบอกว่ายังบ่ทันมี แสดงว่ายังโสดอยู่ มีแฟนแล้ว
บ่แม่นแล้ว มีแล้ว
มีแล้ว คบกันอยู่
แม่น
วางแผนบ่ว่าสิได้แต่งจักช่วงใด
ก็แต่งแล้ว
แต่งแล้ว แต่ยังบ่มีลูก
แม่น
โอ้ อ้าว ขอบใจหลายๆเด้อ เดี๋ยวเราเข้าไปในกุสุมามื้อน่า เราน่าสิผ่านกุสุมาอยู่มื้อแลง สุขุมาเนาะ
สิลงไปอีกบ่
แม่นว่าสิลงกลับลงเมือแล้วก็เข้าไปปากเซพู้นแหละ บ่ซั้นก็ไปนอนปากช่องพู้นแหละมื้อแลงนี่ ขอบใจเด้อ
นี่เจอลุงแม็กกำลังไลฟ์สดอยู่นู่นเนี่ย
ครับผม
มากี่คนเนี่ย
มากันสามคนครับ
กี่คนไปนะ
นั่นไงครับ ไอ้เสื้อเหลืองๆนะครับ
โอ้มาจำได้แล้ว
คุณพ่อมาจากไหนครับเนี่ย
สุพรรณเดอะบาง
โอ้โห คนสุพรรณแท้เลือดแท้เลย
แท้เลย
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับคุณผู้ชม
นี่นี่ออก อี พี ไหนเนี่ย
อันนี้น่าจะออก อี พี อีกสักสองวัน
อ๋อชื่อ อี พี อะไร
อ่าช่องตาอู
น้องโต
ครับ ลุงปีเตอร์
ลุงปีเตอร์
ครับคุณพ่อได้ดูไหม
ดูของลุงแม็กประจำลุงปีเตอร์ยังไม่เคยได้ดูเลย
อ่าคุณพ่อเข้าไปดูลุงปีเตอร์หน่อยนะ
อ่า
ที่ไปด้วยกันกับลุงแม็กนะคุณพ่อ
อ่าเห็นแล้วไปไหนก็ไปกันสามคน
เชาะ
ประจำ
ล่องซ่อง lohsohzap นะคุณพ่อนะเข้าไปติดตามให้ลูกหน่อยนะ
ช่อง lohsohzap
lohsohzap ลุงปีเตอร์ครับผม
ลุงปีเตอร์ อ่ะฮอต
ฮอต
เอาโทรศัพท์มาหน่อยที่
<laughs> โอ้เจอ เอฟ ซี ครับพี่น้องไอ้ลุงคุณพ่อขึ้นมาจากพูนนะครับสุพรรณบุรีปุ่นเนี่ย
สุพรรณบุรีแท้ๆ
สุพรรณบุรีแท้ๆเดิมบางเลย
เดิมบางเลย ข้างบึงฉวากอ่ะ
โอ้โหของแท้เลยคุณผู้ชม
เอาใส่ให้ที
เนี่ยผมจะใส่ช่องให้คุณพ่อก่อนนะ
จะได้เอาไปดู
นี่เลยพี่น้องขอบคุณนะครับคุณพ่อที่ติดตามนะครับขอบคุณครับหนุ่มเดิมบางนะครับเนี่ย
ไม่หนุ่มอะจะเจ็ดสิบ
เมื่อนี่แหละกำลังหนุ่มเลยนะกำลังหนุ่มเลย <laughs> เอาเลาะกันต่อไปครับพี่น้อง
ประมาณ อี พี อะไรนะ
ก็อีกสักสองสามวันนี่แหละครับพ่อออก
หนึ่งวันเนี่ยนะ
ครับของลุงปีเตอร์นะครับคือได้ยินเสียงเบานายเบาอยู่แวะแวะอยู่ไปหอดใส่แล้วบุโอ้ยพี่ลี่เบาอยู่หุ่นเว้ย
สบายดี
โอ้ สบายดีทางในซอยนี่ก็มีแม่ค้างามๆเนาะหลายๆนะครับแม่ค้าง่าย
มีอยู่ผู้งามกว่านี้ก็มีบ่อึดหรอกค่ะ
พุ่นเนาะ ของกินของใส่เฮา
ข้อยเห็นแต่จะไปถ่ายแต่ร้านตำบักหุ่งหยังเขาข้อย
มาให้มาถ่ายจอเนี่ย
ค่ะเด้น้องสาวก็มีใส่ละไปใส่ละน้องสาวสวยๆถ่ายแต่ผู้สวยๆแหน่
เจ้าล่ะงามเนาะฮะเจ้าก็งามเลยเนี่ย
งามอยู่บ่
งามหาเนาะ
มาซอยอยู่เด้อค่ะซื้อน้อยค่ะ
ชื่อว่าจังใดนี่ คุณน้อย
ค่ะ
ลุงปีเตอร์ถ่ายแต่คนสวยๆทั้งนั้นโอ้
นั่นแหละเพราะมีแต่คนสวยพ่อหาคนขี้เหร่ไม่เจอเลยนะพ่อที่นี่
เอาหยังซอยบ่ค่ะ
แวะได้นะพ่อแวะได้นะพ่อ
ซื้อซะแล้วนี่
อันนี้หนุ่มสุพรรณนะครับ
พอลุงปีเตอร์อยู่ตรงไหนก็เลยซื้อเลยกิ๊กอยู่ตรงโน้นอีกนึกอยู่ตรงนี้ตังหมดแล้ว
นี่ <laughs> ขอบคุณครับพ่อโอกาสหน้าโอกาสหน้า
ค่ะ
สาวน้อยคนงามผมเป็นสาวแล้วล่ะเราก็สิมีแฟนมีลูกมีครอบมีครัวแล้วล่ะ
ค่ะบ่เป็น นี่ล่ะค่ะ
เนาะเป็นแต่ว่าเราสิหาตืมเท่านั้นล่ะ
<laughs> ค่ะมีแต่สิหาตืมล่ะค่ะมาหาซอยกันค่ะ
เนาะเอามาหาซอยกัน
แม่นค่ะ
บ่จังบ่ยากเนาะ
ค่ะ
เจ้าคืองามแท้เสน่ห์เสน่ห์
มีเจ้าคนแรกเลยเด้ที่มาหยอกมางาม
อีหลีบ่ก็เจ้างามอีหลีเจ้ายิ้มมึงเจ้ายิ้มใส่กล้องไงเนี่ยงามอีหลีได้เบิ่งเนี่ยพี่น้องคันงามกดไลค์นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับนะ
บ่เคยเห็นไผเว้า
lohsohzap ห้อยๆพากันไปทางใดดูนี่ฮะพากันไปทางใดผู้บ่าวสำน้อยนี่ไหมเออ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เอาไปหาทางบ่าวเบิ่งบ่าวนายจักหน่อยใส่น้องสาวสาวน้อยถามให้อีกแหน่เลาเฮ็ดหยังเกาะเมื่อกี้นี่ร้านเลาน่ะ
เจ๊น้อย ถามว่า ร้านเลาจะเป็นร้านขายเบียร์
ขายเบียร์
อืม
แต่ว่าถ้าว่าเพิ่นอยากสัตว์ป่าก็ซื้อมาก็เฮ็ดให้กินได้
อืม
อืม
แม่น
คือ คือแบบว่าข้อยมาแต่ไทยนี่เนาะ
เออ
ข้อยมาแต่ไทยนี่ข้อยอยากกินเบียร์
เออ
ข้อยบ่มีหม้องนั่ง หรือว่าจั่งใดจักก็อย่าดอก
อา
ข้อยอยากหาหม้องนั่งก็มากินร้านเจ้าโนะ เจ๊น้อย
เออ
แต่ว่าบ่ได้กินแต่เบียร์
ซื้อกับข้าวมาเฮ็ดก็ได้
เออ กับข้าว
อืมเลาเฮ็ดให้พร้อม
เฮ็ดให้พร้อม
เฮ็ดกับข้าวได้
อืม
เฮ็ดกับข้าว
ก็บ่ได้ว่าก็ยังบ่ทันได้ถามหยังอยู่
ก็บัดทีนี้เราก็มีของแบบนั่นนี่มาติดไม้ติดมือมากิน เฮ็ดกินอยู่นี่ก็ได้
อืมค่าบริการเดะบัดนี้คือบริการจั่งใดบัดนี้
ค่าเฮ็ดกับข้าวแล้วแต่เพิ่นสิให้นะ
อืม เราคิดเป็นค่าเบียร์
อ๋อสิบบาทซาวบาทจั่งซี้ล่ะติ
จ้า
ค่าเบียร์
แล้วแต่
แม่น ว่าแต่ซื้อเบียร์ช่วยขวดหนึ่งสองขวดก็ได้
คือหลัก ๆคือ คือเราเน้น เราเน้นขายเบียร์
อ๋อเราขายจั่งใดเบียร์ขวดละเท่าใด
ขวดละปกติก็หกสิบบาท
ขวดละหกสิบบาท
หกสิบบาทแปดสิบบาท
อืม
เราเน้นขายเบียร์
ว่าง่ายๆค่ากับข้าวก็แล้วแต่สิช่วยกันไป
จ้า
เฮ็ดสู่กันกินกินนำกันได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่จ้ะ
ได้เนาะ
จ้า
ก็เฮ็ดก็กินนำกัน เอิ้นน้องเพิ่นมากินนำก็ได้
อยากกินปิ้งเอี้ยนน่ะนะ
ปิ้งเอียน
เฮ็ดได้อยู่บ่
เฮ็ดได้
ซื้อมาปิ้งเป็นคดใหญ่ตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆจักหน่อย
คือ คืออยู่นี่นี่มันเหมาะกับบรรยากาศที่คนต้องการเป็นส่วนตัว
อืม
ต้องการเป็นส่วนตัว เพราะว่าที่กินอีกหม้องหนึ่งก็คือทางหน้าที่เขาเห็นตั้งซุ้มตั้งอิหยังกันกิน
อืม
แม่น
ตั้งเถียงน้อยกิน แต่อยู่นี่จะเป็นล็อกล็อกล็อกห้องไผห้องมันนะ
ครับ
ส่วนตัวจักหน่อย
อืมเป็นจั่งซั้น
จ้ะ
แม่นบรรยากาศส่วน
นี่บ่ นั่งส่วนตัวของไผของมันจั่งซี้บ่มีสองโต๊ะนี่บ่ของเรา
จ้ะ
อ๋อมีสองโต๊ะคันมันยากก็ปูสาด
ปูสาด
โอ๊ยได้การ
ง่าย
บรรยากาศดีสาวน้อยคนงามรักนะจุ๊บๆ
เขินได้นี่เนาะ
เผาบ่าวนายเลยครับบ่ให้บ่าวนายได้เกิดเลย
ฮะ แม่นบ่
รักนะจุ๊บๆเลยเดะ
อ้วนอ้วนร้อยหนึงเอาอยู่บ่
เดี๋ยวเจอข้อย
หือ
โอ้ยเพิ่นไผซื้อ
อิหยังบัดทีนี้เอาหยังมาขายอีกบัดนี้
ฮ้วย เขาชื่อน้อย เขาบ่ได้ชื่ออ้วน
อืมตกลง
อันนี้ก็ได้
อ้วนลูกคอยจังไส
เอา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 
ว่าพอซื้ออยู่ได้
เขิน
ลูกสาวตัวละ
ลูกสาวแท้ๆนี่บ่
เออ
มันงาม
มีลูกผู้เดียว
งามอยู่เดะนี่
ผู้เดียวนี่หล่อๆ
ตกลงเจ้าชื่อน้อยหรือชื่ออ้วน
ซื้อหน่อยนางเออแต่หวาน
ซื้อน้อยเพิ่นเอิ้นอ้วน
โอ้ยอย่าตั๋วข้อยเด้อ
พ่อเพิ่นอยู่เดชพุ่นนั่น
แม่น
ข้อยแฮ่งย้านจ่อยอยู่
บ่ บ่แม่นลูกคนไทยติหั้นนี่
อืมลูกคนไทยลูกสอด
ลูกซอด
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง <laughs> ครึ่งไทยครึ่ง
สมพอเจ้างามเนาะ
ลูกครึ่ง
ลาว
ครึ่งไทยครึ่งลาว
ครึ่งไทยครึ่งลาวเฮ็ดอุปุอยู่ลาว
โอ้ยงามอยู่จ้ะล่ะ
โอ้คักๆๆๆอันนี้เป็นผู้ใดนี่เว้าสู่ฟังแหน่พ่อ
แกงเนาะ
เออคนบุญทลิก
คนบุญทลิก
ครับพ่อใหญ่ไทยพ่อใหญ่ไทย
เบิ่งบ่ โอ้
พ่อค้าวัว
พ่อค้าวัวเลยบ่
หูจักกันกับตะแมกอยู่
โอ้
โอ้พ่อใหญ่เต๋อมาพี่เลยพ่อใหญ่เต๋ออยู่
เอฟซีเพิ่น
หัวหยองๆเนาะ
พู้นหัวหยองๆอยู่ในตลาด
ว่าแม่
บ่
ครับ
ว่าแม่คน นี่พ่อใหญ่เต๋อเห็นบ่
ติดตามตลอด
เออ
ฮะ
สวัสดีครับ พ่อใหญ่เต๋อ
สวัสดีครับ
ลาวเห็นบ่
พากันมาเที่ยวบ่
ได้ยินบ่
ครับ
เบิ่งลูกน้องข่อยดีเด้อ
ได้
ญาติมันอยู่พี่เด้อ
เออ ยันบ่เมื่อบ่
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาใส่ใส่ห่อเมื่อส่งเด้อ
เย็น
บ่ทันได้เมื่ออยู่
บ่
เออ
สิไปกินข้าวเทิงพุ่นบ่
นี่ละนี่ละ
โอ
เออพี่น้อง้พี่น้องเฮา
ใกล้ๆนี่ละ
เอฟซี
ไปเดี๋ยวสิย่างไปนำอยู่ดอกสิไปพุ่นล่ะขึ้นไปเทิงพุ่นล่ะ
อืม ไปไปบ่าวนายพาไปเนี่ย
ไปไปทักทายดูให้เราตั้ง
เพิ่นผู้มาดูนะ
เฮาต้องให้เราตั้งเฮ็ดกินเรียบร้อยก่อน
ปล่อยไล่มาฮอดแล้ว
โอ้เนาะ
จะได้มาทางมวนได้ก็
เออข่อยบ่เคยมาเจอนี่ข่อยหากันมานี่
มากันจะคน มาสามคน
มาแม่ก็แม่คือเก่า
เจ้า
เจ้ามาแต่ไส
สาวตาบเขาบอกสาวตาบ
ฮะ
ไปมาจะใส่ขอยาง
พากันเฮ็ดอีหยังอยู่ในหั่นน่ะ
สาวตาบตลาดแตกเอ้ยแต่งงานบ่
จังได
ฮะเขาเฮ็ดหยังกันฮะ
ขี่ขึ้นมามันโค้งเป็นตะยานอยู่
โอ้ก็บ่เป็นตาย้านล่ะเนาะ
ทาอยู่
ใจประสงค์ต้องนำห้อยสุบาทย่าง
มาสามคนเนาะ
อืมความหักมากลุ่มๆคือกระซุ่มงุ่มหัวความหักมาพ่อๆคือกระท้องงุ่มไว้สาวตาบตาบแล้วตาบอีก
ไปไป
แม่น
เจ้ามาขายหยังวะนี่ฮะ
ฮะ
เจ้ามาขายหยังนี่บอกของเจ้าบ่นี่
แม่เขาก่อน
ค่อยสิบอกเจ้าแต่งตัวแบบนี้งามกว่า
อ๋อ
งามพอ
นะงามกว่าเจ้าใส่ยีนเลย
ชาหยอง ชาหยองกินน้ำหวานขวดหนึ่งด้วย
ยังบ้านกินฮากะมา
เก้าบาท เอามานให้นี่ห่านไหม
ว่าอันนั้นเพิ่นสิไปเพิ่นสิไปไสเพิ่นพากันแต่งเครื่องไปไส
เพิ่นกับสีนางคล้ายกันน้ำเปล่าเหรอ
เอาน้ำเปล่าน้ำเปล่า เท่าไหร่
อ๋อ
น้ำเปล่าเท่าไหร่หาพัน
โอ้เบานายไอ้ก็ว่าอยู่เป็นหยังคือขั้นเข่าขั้นเข่าแท้
เออแบบนี้
หมดครับ
โอ้ย
ขวดน้อยบ่มีบ่
หมดกัดพี่น้องหมดกัดอู้ยหมดกัดลงปีเตอร์ละ
สิบบาทหาพัน
เออ
เออคือสิบบาทมามามา
นี่
ต้องตามตลาดแตก
มามา
ไปซ่องมันยังหน่อยได้ป่ะนี่
มานานกันดิ
ถามแล้วเบิ่งซองได้อยู่บ่ถามแล้ว
มานานก็มาโห
ขอซองหน่อยเด้อ
โอ้ยซองซองมันก็บ่งามแล้วเนาะ
โอ้ยงามป่านนี้ล่ะ
จะงามจะหน่อยก็จะมาซอง
อันนี้ผู้สาวผู้สาว
ตอนนี้แม่บ่แม่นผู้สาวเด้อแม่เฒ่าโลด
แม่เฒ่าโลดบ่ติ
แม่เฒ่า
ผู้สาวบ้านใดคือมาเฮ็ดไปลายอยู่แท่นอกินข้าวแล้วบ่ว้ายจะน่านกินแท้ล่ะเฮ้อ
ไปทางฝุ่นแน่
แต่นังคุณเนี่ยสันกำลังงามกำลังงามอย่ามายุ่งไว้เด้อกำลังงามอยู่เด้อสันว่าอือบ๊ายบายเนี่ยสันเอาบ๊ายบายซะสันยกมือมาบ๊ายบายสักวันสิไปแล้วดิ
บายบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> อุ้ยเนาะเออทางนี้ก็งามคือกันเด้อคุณอู้เอามาโลดครับตลาดซ่องตาอูนะครับเป็นบรรยากาศตลาดมวลๆแม่ค้ากับมวลพร้อมที่จะเต้นทุกเวลาแม่ค้าเฮาเอาด้วยเอาด้วยจากเพลงด้วยเอาโอ้ยอย่าว่าบ่แม่ล่ะเนาะ
สิเต้นอยู่ครับ
เออข่อยหันกล้องมาบ่ขึ้นแลนหนีข่อยระบาดที่นี่ย่างเลาะไปเรื่อยๆครับอันนี้นักท่องเที่ยวคนไทยหรือคนลาวเนาะนี่คนไทย
คนไทย
ก็ว่ามาสิเอาอย่างแน่มื้อนี้
คนไทย
ขี้โปมคุณแม่มาถามขี้โปมบ่
แม่น
ว้ายบ้านเฮาบ่มีบ่แม่
แม่คอยไปขุดบ่ได้
<laughs> ซื้อเอาโลดนะแม่เนาะ
โอ้ย
ซื้อมาฮอดก็
จังซั่นแล้ว
ฟาดมันโลดติ
โอมเนาะ
เออ
เออคนไทยคนสวยครับนี่
อันอันความอยากกินนี่แม่ด้วยลูก
ทั้งหมดนี่แหละ
ทั้งหมดนี่แหละติ
อ๋อเจ้ากินจิโปมเป็นติ
เป็นตัว
โอ้ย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 
เป็นยังล่ะ
โอ้ยลูกสาวข่อยเนาะสาธุ สาธุเด้อ มื้อนี้ให้ลูกให้หมานให้ค้ำให้คูณให้ร่ำให้รวยเด้อ
เจ้าไปจ่อกล้องไปจ่อข่อยล่ะเราสิว่า
อันว่าความจอมปลวกนี่ขอให้เป็นโชคเป็นลาภ ขอให้เป็นก้อยเด้อแม่ค้าคนงาม ตลาดช่องตาอูพี่น้องเอ้ย กำลัง กะเกียมขายเครื่องขายของ กำลังหวีผม บ่ถ่ายดอกถ่ายแต่ข้างข้างเจ้าน่ะ อันนี้น้องอีหยังนี่ บ่ ถามเนี่ยน้องอีหยัง หันมาเว้านำแหน่เห็นว่าก็ได้ โอ้ยหัวบาดนี้ <laughs> หัวซะอีกสะออยเข้าไป ไปอาดลาดเลย อันนี้ก็เป็นทางหลังเด้อครับเด้อ ทางหลังของตลาดช่องตาอู
ไปจะจีบหรอ
จะเฮ็ดจังได๋เนี่ยก็คือเจ้ามาขายเครื่องเนี่ย
เป็นอาชีพเนาะ
แม่น
อาชีพแต่ละคน
อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีอยู่บ่คนดี
มีแฮงยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่น
ไผ
ลูกสาวบ่หรือไผครับ นั่นเด้
เออลูกสาว
ใช่
ลูกสาวบ่ลูกสาวคือพ่อแม่แท้
จ้ะ
เจ้าใหญ่ นี่เคยได้น่ะพี่เต๋อ
สบายดีลูกสาว อยู่ดีมีแฮงบ่ ฮะ สบายดีบ่ สบายดีอยู่โอ้ มีกกไม้วิเศษนะข้างหลังอะนะ เพิ่นนั่งเฝ้ากกไม้วิเศษกำลังแต่งเครื่องวะนี่เนาะ กำลังเสริมสวยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้องหยัง น้องแพรบ่ มาขายเครื่องซอยแม่
ก็บ่มีคดีแบบ
โดยเอาโชคหมานเด้อ